ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียว เราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้ เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ เอาละเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนเรื่องอุบัติเหตุบนถนนนั่นเองนะคะ เด็กๆ พอจะรู้ได้แล้วแหละว่าอุบัติเหตุเนี้ยที่เกิดขึ้นบนถนนเนี่ย เด็กๆ อาจจะเคยเจอมาแล้วบ้าง บางคนอาจจะเจอกับตัวเองใช่ไหมคะ หนึ่งละ เวลาเรามาโรงเรียนนั่งจักรยานยนต์มา เด็กๆ ต้องใส่อะไรคะ หมวกกันน็อกนั่นเองนะคะ หรือหมวกนิรภัยนะคะ ให้เรียบร้อยทั้งผู้ปกครองและตัวเองอย่าลืมนะ บอกผู้ปกครองใส่ทุกครั้งด้วย เวลาการที่เจออุบัติเหตุ อุบัติเหตุก็หมายถึงการที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นโดยบังเอิญ หรือเกิดขึ้นโดยกระทันหันนะคะ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิด นั่นแหละเขาเรียกว่าอุบัติเหตุนั่นเองนะคะ ที่เราจะเจอกัน ถ้าเป็นเด็กๆ ก็จะเป็นยังไง นั่งวิน นั่งมอเตอร์ไซค์กับคุณพ่อคุณแม่ อาจจะเกิดรถมาเฉี่ยวหรือมาชน เด็กๆ ก็จะกระเด็นใช่ไหมคะ ตกรถนะคะ หัวก็จะไปกระแทกพื้น หรือลูกจะกระเด็นไปติดกับตรงฟุตบาทก็ไม่รู้นะคะ ข่าวเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ถ้างั้นเรารู้แล้วว่าอุบัติเหตุก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือโดยไม่คาดคิด หรือเกิดขึ้นโดยกระทันหันนั่นเอง เอาละ วันนี้เราจะไปดูคลิปวิดีโอกันเลย ไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูคลิปวิดีโอแล้วเด็กๆ เห็นไหมคะว่า อุบัติเหตุที่เกิดบนถนนมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้างั้นเด็กๆ ต้องเป็นยังไงคะ ระมัดระวัง การระมัดระวังก็คือ 1 ปฏิบัติตามกฎจราจรใช่ไหมคะ ปฏิบัติตามระเบียบที่เขากำหนดให้นะคะ เช่น เวลาเดินข้ามทางม้าลายเด็กๆ ก็ต้องดูสัญญาณไฟจราจร เด็กๆ ไม่สามารถข้ามได้ตอนนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆ ก็ต้องให้ผู้ปกครองพาเดินข้ามนะคะ อย่าเดินข้ามเองคนเดียวใช่ไหมคะ ถ้ารถมาชนแล้วก็จะเกิดอันตรายหรือเกิดถึงแก่ความตายได้ ถ้างั้นเด็กๆ ต้องระมัดระวังตัวเอง แล้วก็เวลานั่งจักรยานยนต์อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อยนะคะ เซฟตัวเองไว้ดีที่สุดนะคะ เราต้องรักตัวเองใช่ไหมคะเด็กๆ เอาละ หลังจากเราดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เราจะไปทำงานกันเลยนะคะ โดยให้เด็กๆ วาดรูปนะคะ อุบัติเหตุที่เกิดบนถนนนะคะ เป็นเรื่องราวมาหนึ่งเรื่องได้ไหมคะ ที่เราดูคลิปไปเราสามารถเอามาวาดได้เลยนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย